วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดปลายปืน UFH หนึ่งเก้าสี่สอง มาลับคมกับเรานะครับผมนี่ฮะก็มาตรฐานของมีดรุ่นนี้เลยนะนะครับผมนะฮะตัวนี้นะอาการอย่างแรกที่เจอคือใบคดนะนะฮะใบงอกินซ้ายนะนะครับผมเดี๋ยวดูให้ว่าดัดได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงนะแล้วก็มิติของมีดนะนะครับผมมันขึ้นมาแก้มมันแคบๆนะแล้วก็สันหนานะครับผมนี่ฮะมีร่องเลือดขนาดใหญ่สองร่องเนี่ยเป็นตัวแบบ บีบบังคับในการลับคมมากเลยนะครับผมความคมเดิมๆนะไม่มีเลยครับผมเนี่ยฮะเอาเชือกพาราคอร์ดมาลองนะนะครับผมเนี่ยฮะโอ้โหดันดันจนตาเหลือกนะครับผมก็ยังไม่เข้านะเนี่ยฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เป็นไรครับลับคมเพิ่มแล้วเป็นไงมาชมกันครับผมอย่างแรกเลยนะก็ทำให้ใบตรงนะนะครับผมรุ่นนี้ดัดได้ง่ายอยู่เพราะมันไม่ชุบแข็งมานะครับผมความแข็งแค่ สิบสอง เอช อาร์ ซี เองนะนะครับผมอ่าแล้วก็เปิดแก้มให้มันสูงที่สุดเท่าที่มันเท่าที่มันจะขึ้นสูงได้นะนะครับผมเพราะว่ามันมีติดเงื่อนไขตรงร่องเลือดนะครับผมเนี่ยถ้ากินเยอะเกินไปร่องเลือดจะหายนะนะครับผมเนี่ยก็เปิดแก้มให้มันสูงขึ้นนะคราวนี้ความคมมากำเล่นไม่ได้แล้วนะนะครับผมทดลองกับเชือกพาราคอร์ดหนึ่งเส้นนี่ฮะก็ยังได้อยู่นะนะครับผมเอามาทบกันเป็นสองเส้นอึ๊บจึ๊บอึ๊บเนี่ยฮะยังได้อยู่นะอ่าคราวนี้ทบใหม่ครับคราวนี้เป็นสี่เส้นเลยนะเชือกเส้นใหญ่ๆเลยนะครับผมเนี่ย ตัดเข้าไปฮึบอ่าได้อยู่ครับเนี่ยใช้งานได้อยู่นะก็ถือว่าดีดีกว่าปล่อยให้มันทื่อๆเฉยๆนะนะครับผมอ่ากรีดกระดาษทำได้นะหามุมดีๆครับผมนะมันก็พอทำได้อยู่นะมีดเล่มนี้อย่าลืมว่ามันไม่ชุบแข็งมานะแดดแรงแค่ไหนก็สู้ใจตัวเองไม่ได้มันทั้งร้อนแรงและแผดเผาตัวเอง